สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ เก้ากรกฎาคม สองห้าหกสี่ นะครับก็ขออนุญาตมาอัปเดตครับในส่วนของเงินเข้าวันนี้นะครับนั่นคือเงินอุดหนุนบุตรเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสี่ นะก็โอนเข้าบัญชีนะครับสำหรับใครที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ทำการยื่นเรื่องไว้นะครับก็จะมีการได้รับเงินนะครับเข้าบัญชีโดยตรง หกร้อย บาทนะครับซึ่งก็น่าจะเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไงมาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะครับเงินอุดหนุนบุตรนะครับเดือนกรกฎาคมนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เผยว่านะครับเงินเข้าแล้ว หกร้อย บาทวันนี้วันที่ เก้ากรกฎาคม หกสี่ นะครับ นายจุติ ไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก เกี่ยวกับเงินอุดหนุนบุตรเดือนกรกฎาคม หกสี่ นะครับโดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับเงินอุดหนุนบุตรเดือนกรกฎาคมนะครับเงินก็จะออกนะครับวันนี้วันที่ เก้ากรกฎาคมนะจำนวน หกร้อย บาทต่อเดือนนะครับส่งคำขอเงินอุดหนุนเด็กนะครับจำนวน สองล้านสองแสนสามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบสี่ รายเป็นจำนวนเงินทั้งหมดเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ ล้านนะครับประมาณนี้นะครับผู้ปกครองสามารถตรวจสอบสถานะซึ่งถ้าผู้ปกครองท่านไหนนะครับได้ทำการลงทะเบียนแล้วเนี่ยท่านสามารถตรวจสอบสถานะได้ ว่าจะต้องมีจุดตรงไหนเพิ่มอย่างไรหรือไม่นะครับเดี๋ยวยังไงผมให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับก็สามารถที่จะดำเนินการตรวจสอบได้นะครับหรือนะครับท่านสามารถที่จะติดต่อศูนย์ปฏิบัติการนะครับโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดได้นะครับท่านสามารถโทรเบอร์ ศูนย์ สอง หก ห้า หนึ่ง หก ห้า สาม สี่ นะครับหรือ ศูนย์ สอง หก ห้า หนึ่ง หก เก้า สอง ศูนย์ นะครับหรือ ศูนย์ สอง หก ห้า หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ สอง นะครับก็สามารถที่โทรสอบถามได้หรือท่านสามารถโทรสายด่วนพมหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ได้นะครับก็ประมาณนี้นะถ้าหลายท่านติดตามนะครับ เฟซบุ๊ก ของท่านจุติ ไกรฤกษ์นะครับก็เห็นนะฮะในเรื่องของการโพสต์ข้อมูลชัดเจนนะครับในเรื่องของเงินอุดหนุนเพื่อเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับก็จะได้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงหกปีนะครับภาพประมาณนี้นะครับใครที่ เขาเรียกว่ายังไม่ได้ดำเนินการเพื่อทำการยื่นเรื่องก็ลองติดตามข้อมูลรายละเอียดนะที่ช่องของเราเนี่ยทำไว้นะครับว่าจะต้องเตรียมเอกสารอย่างไรยื่นแบบไหนอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะติดตามข้อมูลแล้วก็ศึกษาข้อมูลกันได้นะครับก็แสดงความดีใจด้วยนะครับน่าจะเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหรือเข้าไม่เข้าอย่างไรนะพิมพ์มาสอบถามกันได้ใต้คลิปนี้ยินดีที่จะนะครับเรียนรู้ร่วมกันนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ